Heart breaks a little when I hear your name.
แต่ว่า ผมมันยาวนิดนึง
It all just sounds like
ใจเย็นๆนะ ขอรักเธอเท่าไหร่ฉันรักเธอ
too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers
ซาบซึ้ง เพลงไม่เพราะอีกแล้ว เฮ้ยทำได้ไง
and held your hand. Should have gave you all my hours
เฮ้ย
ความที่ไม่ต้องถ่าย
when I had the chance. Take you to every party, 'cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. My pride, my ego, my needs, and my selfish ways caused a good, strong woman like you to walk out my life. Now I never, never get to clean up the mess I made.
เราจะแบบไม่พูดอะไรเลยนะพี่
แต่กูเหนื่อย
Oh, and
คือมันเหนื่อยมากทุกคนวันเนี้ย
อ๋อ ยังไงยังไง
วินธนาคมอะ แล้วพี่วินก็จะเดินมา
พี่วินไม่รู้หรอกตรงนี้ตรงไหน ไม่รู้หรอก แกไม่รู้หรอก แกไม่รู้ กล้องหนึ่งนี่มึงจะซูมมากบ้าง
นอนไลฟ์ทำไมอะ
เชื่อดิพี่วินไปตามข้างบนแน่เลย
ฮะ
พี่วินไปตามข้างบนแน่เลย
คืออะไร
ไปตามข้างบนนู่นอะ
จริงเหรอ
เออ ก็เราพูดล่าสุดอยู่บนไม่ใช่เหรอ
เหนื่อยเนาะ เนี่ย ป้าป๋าเจฟ
เฮ้ยป้าป๋าอะไรเนี่ย daddy นี่ daddy yeah sugar daddy อะ
ใช่ ไหนพี่บิวเวอร์มา อ๋อยัง
หมายถึงมานี่ปะ
อ๋อ
ลองหาไปแล้ว
อ่ะพี่จัดรายการดิ
สวัสดีครับผมครับ พ่อกูไม่แก๊งหรอกพี่วินพูดงี้
มาเดี๋ยวผมเต้นเอง
อ่ะ มีการเบลอร์คำพูดด้วยวะ มีการเบลอร์คำพูดให้ด้วยวะ
ใคร <laughs> เมื่อกี้เสียงหายเองอะ
<laughs>
มันเซ็นเซอร์เองไง
อ๋อ
พี่หมออานาสวยมาก
เฮ้ย
หรือว่าจริงๆ
daddy ขนาดเนี้ย
เออ daddy ขนาดนี้เอาอะไรมาสวยแกดูยังไงเนี่ย แกดูไง
เออ มันจะดีกว่านี้ถ้ามึงแบบยกกล้องขึ้นสูงนิดนึง อีกสูงอีกสูงยังสูงอีกสูงอีก หล่นจริงนะหล่นจริงนะ นี่ว่าต้องส่งอีกอ่ะมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
จริงเหรอ
เออ
ได้ปะ
กำลังได้กำลังได้โอเค
เออประมาณนี้เนาะกำลังดีเนาะ
เออโอเคโอเค
ใช่
คอมเมนต์เขาว่าไงบ้าง
เขาว่าแบบว่าแต่หมอนานี่ใครครับ ถ้าพี่จะบอกว่าหมอนานี่ใครเนี่ย พี่ต้องไป
ไป
ถาม ไอ้สองคนนั้นด้วย
สองคนไหน
ฮะ
สองคนไหนกูใช่ไหม
ไม่ เรา
อ๋อเรามี
มีหลักการ เรามีหลักการแต่
แต่ว่าอย่าเพิ่งพูดไม่ได้พูดไม่ได้
ไอ้สองคนนั้นอะ
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
เอ้าพี่ยูคนอีสานป่ะครับ
คนอีสานป่ะครับ
คนอีสานป่ะครับ อ่ะพี่พูดดิ คนอีสานป่ะครับ
คนอีสานป่ะครับ ได้ปะ
พี่ลองพูดคำนี้
อ่ะ
สูสีกันไหม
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 สูสีที่แปลว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็มันเสมออ่ะเออเราก็พูดว่า
อ่า
เราเปลี่ยนจากคำว่าไหมเป็นบอก อ่ะพูด
สูสีกันบ่ แย่นะ น้องเป็นคนที่แย่นะ กูเปลี่ยนคำพูดแล้ว แดดดี้นมผงเนี่ยเขาเรียกกันเนี่ย
เฮ้ยสวยนะมุมเนี้ยไม่ใช่ นะ
อ่ะ กล้อง
อยากถ่ายขาวดำอ่ะ
เราเป็นกล้องหลังไงอ่ะ เป็นกล้องหลังไงอ่ะ อ่ะอย่างนี้ก็ได้ ไอ้เหี้ยแค่ไอ้เหี้ยแค่ เฮ้ยโคตรหมอเลยวะ เหี้ยแค่โคตรหมออ่ะ
ราชการ
ว่าไงหมอนะ
ต่อบทดิพี่ต้องเริ่มเรื่องแล้ว
อ๋อ คือ ผมไม่รู้ว่าหมอนามาทำที่นี่ทำไมอ่ะ
คือเอาตรงๆว่า ราชการคือ พี่มีคิวไงพี่ก็เลยต้องมา คือถ้าสมมติพี่ไม่มาเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าพี่ไม่มีคิว
อ๋อ
ใช่ไหม
แต่ว่าเท่าที่ผมอ่านบทเนี่ยเหมือนหมอนาเขาไม่ค่อยมีบทนะครับผม
เอาตรงๆว่า คิวเนี่ยวันเนี้ยพี่พูดเยอะกว่าแก
มันบูลลี่ เหม็นว่ามันเริ่มเหม็นแล้ว
เฮ้ย คนอีสานป่ะครับ
เว้าอีสานได้บ่
ว่าอีสานได้ป่ะ
เว้าอีสานได้บ่
ตอนนี้เขาก็ไปแล้ว ผมต้องไปแล้ว